สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ แม่ Nong Wray กับน้องเรนะคะ ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวงานนะคะ วันลอยกระทงค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะก็ตื่นเต้นทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยได้มาลอยกระทงด้วยกันนะคะ ก็นี่ถือเป็นปีแรกของน้องเรค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินเลาะดูก่อนนะคะว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ แล้วก็เลือกซื้อกระทงกันค่ะทุกคนคะ ก็เดี๋ยวเดินไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็สวยงามทีเดียวค่ะทุกคนคะ นี่นะคะก็เป็นไอเดียเนาะของอ่าแม่ค้านะคะที่ทำออกมาขายกันนะคะ ทุกคนก็จะมีหลายๆรูปแบบเลยนะคะ นี่ค่ะ แม่ Nong Wray ก็จะพาทุกคนเดินเลาะดูอาอาหารการกินกันก่อนด้วยนะคะ พร้อมกับควบคู่ไปกับการรับชมกระทงนะคะ ที่แม่ค้านะคะนำมาขายกันค่ะทุกคนคะ วันนี้เราก็จะชมกันไปเพลินๆเลยนะคะ ทุกคนแบบยาวๆด้วยเนาะนี่นะคะ ภาพก็อาจจะมีสั่นมีไม่นิ่งบ้างนะคะทุกคน เพราะว่าแม่ Nong Wray เองก็จับมือน้องเรเดินด้วยค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะ เราก็ดูทั้งอาหารการกินนะคะ ของบ้านๆด้วยนะคะ ที่นำมาค้าขายค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็สวยงามทีเดียวค่ะ ราคาแต่ละร้านก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่วัสดุเนาะที่เลือกทำไว้ด้วยนะคะทุกคนคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ หลังจากที่เราเดินดูกันสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในเขามีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยแล้วกันนะคะ ไปกันเลยจ้า นี่ค่ะ มาถึงด้านในนะคะ ก็จะมีเวทีแบบนี้นะคะ ที่ ร้องรำทำเพลงตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีประกวดตรงนี้ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราเดินเข้ามาด้านในอีกนะคะ อยากไปดูกระทงค่ะพี่ๆคะ อยากไปดูกระทงที่เขาจะนำเข้ามาร่วมประกวดค่ะทุกคน อ้าว นั่นไงค่ะ นั่นไง แอบเห็นแล้ว แอบเห็นแล้ว นี่นะคะ ก็เยอะแยะมากมายค่ะทุกคนคะ มีทั้งใหญ่ มีทั้งเล็กด้วยนะคะ สวยงามนะคะ ตกแต่งได้สวยงามมากๆ แล้วก็หลากหลายค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะ ความตื่นเต้นของแม่ Nong Wray ก็ยังคงมีอยู่นะคะทุกคนคะ เพราะว่านานมากเลยนะคะที่แม่ Nong Wray จะได้มาเที่ยวแบบนี้ค่ะทุกคนคะ เนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็มาดูพื้นที่นะคะที่เราจะลอยกระทงกันค่ะทุกคนคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สวยงามทีเดียวค่ะทุกคน
การต้อนรับนะครับพี่น้องให้การต้อนรับดีกว่านี้ครับ
นี่นะคะ
ท่านนายกโชติชัยบอกว่าจัดเต็ม ครับระบบไฟจัดเต็มครับปีหน้าก็เสียง
มามา เดินมา
อยากอาบน้ำ
อ๋อ ค่ะ สีอะไรดี
กระทงไหมคะกระทง
ค่ะ อ่ะหนูเลือกอะไรลูกเอาไหน
เก้าบาทค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณโจ้มันอยู่ได้นานมากคุณโจ้ อยู่ได้นานกว่าเทียนห้าเท่าผมเช็ดเมื่อคืนอ่ะ
นะครับน้องปุ้ย
ยังยังไม่พอนะ
นะครับท่านใดที่มาแล้วยังไม่ทราบกติกาไปซื้อบัตรกับน้องนางหางเครื่อง
ยังมีกระทงนะครับกระทงตัวนั้นก็
ใช่
สวยๆ
ขาย
นะครับ
ค่ะ
นะครับเพื่อเข้าโครงการปันสุขกระทงหรือจะเป็น
แต่งตัวพร้อม มาให้ท่านนะครับมาซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วก็มายื่นกับเจ้า
ใช่ค่ะ
อ่าพวงมาลัยแล้วก็
หน้าที่เรานางสอยราวแล้วท่านจะได้รับไม้สอยตามจำนวนที่ท่านซื้อ
จาก อ่าวันนี้นะครับถ้าใครมาเป็นคู่นะครับ
นะครับยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นการ
ต้องซื้อเป็นคู่ต้องปล่อยนะครับ
หอบหิ้วผ้าปูที่นอนที่นอนพัดลมพัดลมหมอน
ไอ้เจ้าแบบ
ไอ้ น้ำยาล้างจานตักเอี่ยมอะไรกันเยอะกันแยะเลย
ไอ้เจ้าแบบ
ครับ
กระติกน้ำอะไรกันเยอะแยะ
อันนี้
สอยดาวปันสุขนะ
เราจะมี
วันนี้
ที่บ้านนะครับ
นะครับเรามอบ บุญให้ท่านท่านมาท่านได้หนึ่งบุญ
บ้านไหนนะส่งที่
ท่านสอยดาวหนึ่งครั้งท่านได้หนึ่งบุญนะครับวันนี้เราร่วมทำบุญด้วยกัน
นะครับ ไม่ต้องสงสัยเนาะ เราได้
นะครับเพื่อนะครับ
นะครับอันนี้จะเดือนแต่ว่า
สำหรับโครงการดีๆของท่านนายกโชคชัยมหาอัศรพงศ์นะครับท่านนายกเทศมนตรีเล็งเห็นความสำคัญนะครับและคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้พิการนะครับที่ยังขาดเตียงนะครับนอนอยู่นะครับซึ่งเป็นปัญหาสำคัญเลยท่านเล็งเห็นความสำคัญแล้วก็จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของท่าน
วันนี้มีพิเศษนะครับ มีหมายเลขสิบห้า ห้า เอามาประกวดร่วม นี่
พี่น้องของ
นะครับ
จังหวัดครับน้องปุ้ย
กระทงสวย
ก็ขอขอบพระคุณค่ะเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านเล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้นะคะ
นี่เป็นความสวยนะครับ รอบหนึ่งเนาะ
ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะ
เสร็จอยู่ครับไม่มีการประกวด ร้องเพลง
สอยดาวท่านใดจะมีความอนุเคราะห์หรืออยากจะทำบุญ
ครับ อ๋อ คุณพี่อยาก
เพิ่ม
เอาที่
สอยดาวใช่
มากขึ้นนะคะ
คุณวัดเครื่องเสียงครับด้านหน้า
ไหมครับคุณพี่อยากสอยดาวเดี๋ยวคุณพี่ไปที่
ให้เพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่ง
จะได้ก็ดีใช่ไหม
คุณพี่
ร้อยสองร้อยห้าร้อยก็ได้นะคะ
คุณพี่ไปที่โต๊ะขายบัตรก่อนนะครับแล้วนะครับท่านไหนที่
เอานี่ก็ แต่ละคนนะครับน้อง
ร่วมทำบุญ
ผมควรจะได้เขียนประวัตินะครับ
ดาว
ทุกคนไม่มีใครเกินยี่สิบปีเลย
เรา
ผมได้เลย แล้วที่ผ่านมีสัดส่วนก็ด้วยนะ บางคนก็มีส่วนสัดส่วนนะครับถือว่า สัดส่วนเป็นไงครับ สามสิบสอง ยี่สิบ
เร่เร่อะ
นะคะมาจากบ้านถิ่นโพนนะคะผู้ใหญ่มาลัยวันสมหมายนะคะส่งเข้าประกวดค่ะ
ถือแล้ว
อ่าขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยครับหมู่สองหมู่สอง
อธิษฐานเร็ว อธิษฐานนะ
ปรบมืออย่างเดียวไม่พอ
โอเคไหม
นะครับพวงมาลัยนะครับ
สวยงาม
Nong Wray ไม่ถือเหรอลูก
อ่ะขออนุญาตเลื่อนนะครับอ่าเป็น
ค่ะ เดี๋ยวขอเลื่อนเป็นหมายเลขสี่นะคะ พบกับสาวงามหมายเลขสี่นะคะ นางสาวสิริวัลเรียมค้างภูค่ะ ชื่อเล่น น้องแก้วนะคะ งานอดิเรกของน้องนะคะ ค้าขายนะคะ บ้านของน้องเปิดมินิมาร์ทอยู่หน้าวัดบ้านสวายนะคะ อุดหนุนกันได้นะคะ สัดส่วนของน้องค่ะ สามสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบห้านะคะ ส่วนสูงของน้อง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ น้องอายุ สิบแปด ปีนะคะ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนประสาทวิทยาคาร น้องอยู่บ้านสวายหมู่สี่นะคะ ผู้ใหญ่สมิธแก้ววงส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเสียงสวยๆให้มูซีนะครับบานสวาย เอาผู้ใหญ่สมิธอยู่ตรงไหนเนี่ย มาหรือยังเนาะผู้ใหญ่สมิธ อ่ะสาวงามหมายเลขต่อไป
So much fun.
หมายเลขสามมาหรือยังครับ
You like? เย
อ่ะเชิ้ญนะครับสาวงามหมายเลขห้าครับ
ไปแล้วค่ะ
หมายเลขห้าครับสาวงาม
ไม่เต็ม นี่ค่ะลอยกระทงเสร็จแล้วนะคะ เราก็แวบมาดูนะคะ สอยดาวค่ะทุกคนนี่นะคะ เราก็ว่าจะสอยดาวสักเล็กน้อยค่ะทุกคน แต่ว่า Nong Wray ไม่ยอมค่ะทุกคนคะ เราจึงต้องไปกันต่อค่ะ
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตรนะคะ อายุของน้อง สิบแปด ปีค่ะ โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาส่งเข้าประกวดค่ะ
อัมพาวงศ์นะครับชื่อเล่น น้องฟ้านะครับ สัดส่วนนะครับ สามสิบสี่ อ่ะนะครับเราให้น้องๆนะครับทั้งสิบสองสาวงามนะครับ ได้เดินโชว์ตัวนะครับให้คณะกรรมการนะครับได้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ ไม่ใช่แค่คณะกรรมการนะครับ ให้ผู้มาร่วมงานนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ชมโฉมงามด้วย
ใช่นะคะ ในรอบนี้นะคะ สามารถซื้อพวงมาลัยนะคะ ดอกไม้มอบให้น้องๆได้เลยนะคะ
มาเลยนะครับพวงมาลัยดอกไม้ครับซื้อเลยนะครับเสียงปรบมือไม่เป็นคะแนนนะครับ
ค่ะ
อ่าเราแจ้งไปแล้วนะครับ เตรียมเลยนะครับเตรียมเลยนะครับพวงมาลัยนะครับ นางสาวชนทิชาอัมพาวงศ์นะครับ หรือน้องฟ้านะครับ หมู่สามและผู้ใหญ่สุธีภูลทรัพย์นะครับส่งเข้าประกวด แจ้งเด้อนะครับเรามีพวงมาลัยให้นะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับ อ่า
ค่ะสาวงามวันเตรียมค้างพลูค่ะหรือน้องแก้วนะคะ ยานีวารีค่ะชื่อเล่นน้องกุ๊กกิ๊กนะคะจากหมู่ห้านะคะ
สาวงามหมายเลขห้านะครับน้องกิ๊กนะครับ งานอดิเรกนะครับคือเล่นกีฬาประเภทแบดมินตันนะครับ สัดส่วนนะครับสามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบสี่นะครับ ส่วนสูงครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรอายุยี่สิบปีนะครับ
ผู้เข้าประกวดท่านต่อไปนะคะ หมายเลขสิบค่ะนางสาวจิราพรพันดีนะคะ ชื่อเล่นน้องเจนนี่นะคะ งานอดิเรกของน้องนะคะรำไทยนะคะสัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบหก นะคะ น้องอยู่บ้านโคกเวงหมู่สิบนะคะผู้ใหญ่ลวดเมินดีส่งเข้าประกวดค่ะ นอกจากจะปรบมือแล้วนะคะซื้อดอกไม้ให้น้องหน่อย ขอพวงมาลัยด้วยนะคะเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้น้องๆนะคะ
นะครับสำหรับพวงมาลัยและดอกไม้นะครับเป็นส่วนหนึ่งในการให้คะแนนนะครับของคณะกรรมการนะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบก่อนเลยนะครับ
สาวจุธามาศหอมหวนนะคะ น้องส้มโอค่ะงานอดิเรกของน้องนะคะชอบวาดรูป สัดส่วนของเดินหมู่สิบเอ็ดส่งเข้าประกวดค่ะ
อ่ะมาเลยมาเลยนะครับสำหรับดอกไม้พวงมาลัยโอ้หมู่สิบเอ็ดนะครับ อ่า อ่าสอง งานอดิเรกนะครับคล้ายๆผมเลยผมชอบไงชอบปลูกต้นไม้นะครับ สัดส่วนนะครับสามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบหกนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร อายุสิบหกปีนะครับบ้านโคกตะเคียนสามัคคีหมู่ที่สิบสาม ผู้ใหญ่ปรวนพิษงามผู้ใหญ่เชลส่งเข้าประกวดครับ โน่ พวงมาลัยนะครับจากผู้ช่วยจ๊ะ อ่ะจากเพื่อนๆนะครับ
สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก นะคะ มาจากบ้านสว่างนิยมนะคะ กำนันจำลองสุขจิตส่งเข้าประกวดค่ะ
ดอกไม้นะครับ อ่ะและสาวงามนะครับสุดท้ายนะครับหมายเลขสิบห้านะครับ นางสาวสาริกาอิ่มใจนะครับ น้องน้อยนา งานอดิเรกครับดูซีรีส์ภาพยนตร์นะครับ สัดส่วนสามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบห้า สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ อายุสิบแปดปีนะครับโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาส่งเข้าประกวดครับสวดๆนะครับ โอ้เสียงกรีดเนี่ยครับต้องไปกินฮอนนะครับต้องต้องอมฮอน
ฮอนน้ำผึ้งผสมมะนาวนะคะ
เออยังไม่จบเด้อสาวงามยังนอ
ค่ะ ยังไม่จบค่ะ
เออ กลัวไม่มีเสียงกรีด
เก็บแรงไว้ด้วยนะคะ เก็บเสียงไว้หน่อยนะคะ นอกจากจะกรี๊ดแล้วขอพวงมาลัยให้น้องด้วยค่ะ
หลังจากสาวงามทั้งสิบสองคนเดินโชว์ในช่วงแรกเสร็จก็จะให้พักนะครับ
ค่ะ
ประมาณสามสิบนาที
ใช่นะคะเพื่อเตรียมขึ้นรอบสองนะคะ
เรา อ่า
รอบสองจะเป็นอะไรคะท่าน
อ่าประกวดร้องเพลงนะครับ ก่อนจะประกวดร้องเพลงนะมีอีกแล้ว
มีอะไรคะ
นักร้องขั้นอีกแล้ว
อ่า
นักร้องอยากแจ้งเกิด
ช่วงเวลานี้นะคะเราก็รับชมอะไรหลายๆอย่างแล้วนะคะลอยกระทงแล้วนะคะตอนนี้ก็พักเหนื่อยก่อนนะคะทุกคนหิวแล้วนะคะก็เลยไปซื้อยำนะคะแล้วก็เฟรนช์ฟรายให้ Nong Wray นะคะเดี๋ยวเรามานั่งทานกันตรงนี้ค่ะทุกคนแล้วก็ชมบรรยากาศนะคะเนาะวิวจากฝั่งนี้นะคะไปทางด้านนู้นนะคะก็สวยงามเลยทีเดียวค่ะทุกคนคะก็มาทานด้วยกันเด้อนะคะตอนนี้ก็กำลัง คลุกน้ำยำอยู่ค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะยำของเรานะคะ นี่ใส่น้ำยำลงไปนะคะแม่ Nong Wray ไม่ได้สั่งแบบ เป็นรวมทั้งหมดนะคะทุกคนเราก็ลดราคาลงมานิดนึงนะคะเพราะว่า แม่ Nong Wray ทานคนเดียวนะคะเนาะเดี๋ยวไม่หมดนะคะจะเสียดายนะคะทุกคนคะก็เลยสั่งแบบ นิดหน่อยมาค่ะทุกคนคะ ขนาดว่านิดหน่อยนะคะก็นี่แหละค่ะเยอะพอสมควรค่ะทุกคนคะ ชิมก่อนชิมก่อนค่ะ นี่ค่ะหน้าตา ก็จะประมาณนี้เลยทานด้วยกันนะคะ นั่งทานไปนะคะ ก็ชมวิวจากฝั่งนี้ไปค่ะทุกคนคะ ก็นานๆทีกว่าจะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ทุกคนคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ดีใจด้วยวันนี้ก็มากับน้องเรนะคะน้องเรก็คงจะดีใจแล้วก็ตื่นเต้น
งานพิธีลอยกระทง ตำบลโคกตะเคียนประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกณบัดนี้
ไปกับแม่ Nong Wray ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะทุกคนคะ
นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแก่ท่าน นายกเทศมนตรีครับ และคณะผู้บริหารผู้นำชุมชนทุกภาคส่วนนะครับขอพี่น้องนะครับรวมกันปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ โอ้ดังๆไม่พอดังๆหน่อยครับดังๆนานๆเออนี่นะครับคนตำบลโคกตะเคียนนะครับต้องอย่างนี้ครับ ในลำดับถัดไปนะครับ อ๋อขอเสียงปรบมือ ให้คณะครูหน่อยครับ อ่าเดี๋ยวก่อนลงเวทีเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะครับ
ค่ะ
คณะครูครับ
หลังจากที่เรานะคะได้ชมการแสดงนะคะ แล้วก็การประกวดนะคะลอยกระทงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มดึกแล้วค่ะทุกคนคะแม่ Nong Wray นะคะ แล้วก็น้องเรนะคะ น้องเรเริ่มง่วงแล้วค่ะทุกคนคะก็คงต้องขอตัวกลับบ้านก่อนก่อนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ทุกคนคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แม่ Nong Wray ต้องไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ